มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับ ช่วงนี้แหมท่านผู้ชมเนี่ยรอคอยเลย เป็นช่วงที่รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารอร่อยอร่อย เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้ครับใครที่อยู่แถวถนนพระรามเก้าหรือหัวหมากนะ วันนี้เฮียซงเล่งหงจะแนะนำร้านหนึ่งครับ ชื่อว่า The White House Cafe นะครับ ที่ร้านแห่งนี้บรรยากาศสวยแถมอาหารอร่อยมาก ขอบอกเลยนะครับ ผมเป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นั่นเลย วันนี้ส่งลูกชายของผมครับ นิก เล่งหงไปชิมอาหารที่ร้านแห่งนี้ The White House Cafe ครับ
ก๊วนชวนหิววันนี้ครับนิกก็พาเพื่อนๆมาชวนหิวกันที่ร้านนี้เลยครับ ร้านที่มีชื่อว่า The White House Cafe นั่นเองนะ ร้านที่ตั้งอยู่ที่ถนนหัวหมากปากซอยเก้านะครับท่านผู้ชมร้านอาหารแห่งนี้มีบรรยากาศสบายๆครับ ตกแต่งสไตล์วินเทจครับผม ส่วนโทนสีนี่ก็เป็นโทนสีขาวครับ ดูสบายตา ต้องบอกได้ว่าร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วเนี่ยรสชาติอาหารนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ กับเมนูอาหารไทยที่ต้องบอกได้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาได้คิดค้นและดัดแปลงมาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะเป็นสไตล์ The White House Cafe นั่นเองครับผม ถ้าใครได้ชิมแล้วเนี่ยหรือได้ริมลองรสแล้วเนี่ยจะติดใจไม่ลืมเลย แล้วจะกลับมาทานใหม่อีกรอบหนึ่งนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เป็นอันไม่เสียเวลาครับผมท่านผู้ชมเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่า เมนูแรกมีชื่อว่าแกงเหลืองไข่โหระพานี่เองครับผมนี่ครับแกงเหลืองของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยลดความเผ็ดหรือว่าลดระดับ พริกแกงลงมานิดนึงเพื่อที่จะทำให้รสชาติเนี่ยเข้ากับคนภาคกลางมากขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วกินคู่กับไข่โหระพาเขาบอกว่ามันจะช่วยดับเผ็ดนิดนึงแล้วกินคู่กันเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ รสชาติอาหารเนี่ยเจริญขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาริมลองกันดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ตัดไข่โหระพาก่อน
ใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนที่
คือแกงเหลืองเนี่ยพูดถึงว่ายังจัดอยู่ครับ แต่ว่าพอเจอใบโหระพา มันมีกลิ่นใบโหระพาตบหมดเลยท่านผู้ชม ความเผ็ดมันน้อยลงเลยทีเด็ดอยู่ที่ความหวานของไข่ครับ และอยากจะบอกว่าปลาของเขาเนี่ยกินเข้าไปเหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เลยอะนุ่มมากเลยมันหายไปเลยอะถ้าใครมานี่ก็อย่าลืมนะ แกงเหลืองไข่โหระพา สุดยอดครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูที่สองก่อน เมนูที่สองมีชื่อว่าห่อหมกทะเลนี่เอง เขาบอกว่าพริกแกงเขาทำเอง พูดแค่นี้ก็จบแล้วครับ พอพริกแกงเขาทำเองรสชาตินี่ต้องจัดจ้านแล้วก็มีเสน่ห์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้จะเปิดให้ดูด้านในหน่อยดีกว่าว่าด้านในเขาน่ากินแค่ไหนอืม
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้
รสชาติจัดมากท่านผู้ชมแต่ว่าคือคิดว่าถ้ากินกับข้าวนะจะเป็นอะไรที่เด็ดมากเขาบอกว่าห่อหมกทะเลเนี่ยคือทะเลคำว่าทะเลเนี่ยจะต้องมีความคาวเข้ามาจะต้องมีพวกปลาหมึกมีพวกปลาเข้ามาแต่ที่อยากบอกว่าเขาห่อหมกได้แบบไม่มีความคาวเลยท่านผู้ชมปลาหมึกนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลยนะครับแสดงว่าสดแล้วก็อร่อยมากๆแล้วก็ถึงเมนูสุดท้ายแล้วผมอันนี้เป็นเมนูที่ดูบ้านๆนิดนึงเพราะเป็นกากหมูพริกขิงนั่นเองส่วนใหญ่จะเป็นไก่ผัดพริกขิงหรือว่าอะไรอันนี้เขาใช้เป็นกากหมูนั่นเอง
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
อืมท่านผู้ชม เด็ดมากต้องบอกว่าจานนี้จะแอบรสจัดนิดนึงแต่ว่ากากหมูเนี่ยคือว่ามันจะ มีกรุบกรุบกรอบๆนะแล้วมีความมันเนี่ยพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ย ปุ๊บความมันมันเปลี่ยนกลายเป็นความหวานแล้วเจอพริกขิงนั่นเองเขาใช้พริกแกงเขามาผัดด้วยรสชาติก็เลยพุ่งพล่านตอนนี้เหงื่อนี่พุ่งพล่านมาก ต้องบอกเลยว่าเยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับ กากหมูพริกขิงครับผม
ให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
ต้องบอกว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับท่านผู้ชมถ้าใครเนี่ยชมอยู่นะก็อย่าลืมตามมาชิมที่ The White House Cafe เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถเดินทางมาได้ที่ถนนหัวหมากนะอยู่ปากซอยเก้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มนะท่านผู้ชมเปิดถึงดึกเลยถ้าใครสนใจหรือว่ารักในอาหารไทยนี่คิดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหาทานยากแล้วถ้าใครสนใจก็ลองมาที่นี่ได้นะครับ The White House Cafe ถนนหัวหมากปากซอยเก้านี่เองครับขอนิกไป enjoy กับอาหารไทยของ The White House Cafe ก่อนนะครับ
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราในสัปดาห์นี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมชมแล้วต้องตามพวกเราไปกินและก็ไปเที่ยวในทุกที่ที่เราแนะนำด้วยนะครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะบอกและก็แนะนำให้หาซื้อดื่มกันท่านผู้ชมสามารถหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยรวมไปถึงร้านขายของฝากทั่วประเทศไทยครับสุดท้ายครับก็ต้องเป็นภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารที่บริหารงานโดยครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองครับภัตตาคารแห่งนี้เป็นต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่าห้าสิบปีนะครับเรียกได้ว่าใครที่หลงไหลในอาหารแต้จิ๋ว ไปที่นี่เลยรับรองว่าไม่ผิดหวัง ช่วงนี้เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งครับจาก เจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง ใครที่ชอบทานเป็ดปักกิ่งอย่าพลาดช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแชร์งานวันเกิด งานมั่น หรือแม้แต่งานรับปริญญา รวมไปถึงงานมงคลสมรส ที่เล่งหงสุขุมวิทสองพร้อมบริการครับ โทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า วันนี้เวลาหมดหมดเวลากลับมาพบกับก๊วนชวนเที่ยวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว